มา เห็นไหมเหรียญนี้ใครดูไลฟ์ผมบ้างนะครับ โอ้โหแบบนี้เรียกว่ามีเสน่ห์เฮ้ย พี่ อัดอะไรเนี่ยอัฏฐายุทธนะโอ้โหพี่นี่ต้องเป็นเซลล์พระการของประเทศแน่เลยนะครับยอดขายเป็นพันล้านต่อปีนะครับเพราะว่า นะมันเป็นประวัติศาสตร์ที่แบบนะมีเสน่ห์ด้วย <laughs> ประวัติศาสตร์ในบ้านใช่ไหมที่เคยโดนไฟหิ้งพระไม้หิ้งพระ นะอันนี้คือเหรียญที่แกะออกจากเลี่ยมเมื่อกลางวันใครที่ดูไลฟ์ก็ดูเห็นไหมผมเนี่ยนะตอนแรกอยู่ในเลี่ยมไม่ค่อยกล้าซื้อเพราะเราซื้อตึงนะเหรียญนี้ซื้อจ่ายเงินไป 61,000 มีเลี่ยมทองด้วยเห็นไหมมันจะมีเทียนแบบนี้เนี่ยเทียนเนี่ยที่ไปอยู่ตามร่องเนี่ยนะครับเนาะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเป็นเทียนแบบนี้เนี่ยเทียนแบบนี้เห็นไหม แต่ผมไม่ได้ล้างนะวันนี้เพราะว่าแกะออกมาเราเห็นตัวตัดแล้วเนี่ยตัวตัดมีหูแหว่งๆแบบนี้แล้วก็มีเนินตรงนี้ เราก็สามารถที่จะเช่าได้ละนะเพราะนั้นเนี่ยเห็นไหมเป็นเทียนแบบนี้แต่เราก็ต้องล้างนะเห็นไหมเป็นเทียนเทียนน่ะแล้วเป็นไขๆลื่นๆเนี่ยลื่นๆ นะครับอันนี้คือเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะ สวยๆเนี่ยนะบล็อกจมูกโด่งนะอันนึงเป็นล้านนะสวยๆดำๆนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยสภาพนี้ก็ ผมว่าก็ถือว่า นะเหมาะสมกับราคาจริงๆแล้วอะผมว่าก็นะเต็มๆแล้วอะนะครับนะก็ขอบพระคุณ พี่ๆก็แล้วกันนะอุตส่าห์นำพระมาให้ก็จะต้องพยายามเต็มที่ในการเช่านั่นแหละนะอันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับจริงๆแล้วเวลาที่เราดูเนี่ยนะครับในซอกตรงนี้ถ้าคนที่ดูแล้วนั่นนะจะมีขีดชัดๆตรงนี้นะ เราต้องขูดเทียนออกไปก่อน นะ ถ้าดูข้างหน้าไม่เห็นเนี่ยนะครับเราก็จะต้องไปดูตัวตัด โอ้โหเห็นไหมอ้อนี่เห็นมีขีดเนี่ย เห็นไหมครับมีขีดเส้นหนึ่งตรงนี้ จะต้องมีขีดเส้นบางๆเส้นหนึ่งตรงนี้ นะครับเราก็ดูเป็นตำหนิในพิมพ์ได้นะครับเนาะแต่ส่วนร่องตาลึกๆนะครับยันหลังนี่สำคัญยันหลังเนี่ยนะครับตรงสระอุเนี่ยจะต้องมีนะครับมียันปูดทะลุลงมานะครับนะ เห็นไหมมีตัวอุเนี่ยอ๋อตรงนี้ผิดอันปูดตรงนี้นะปูดตรงนี้ทะลุลงมานะครับเห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยปูดทะลุลงมานะครับ เนาะ ตำหนิในพิมพ์ง่ายๆนะครับ เห็นไหม เนินตรงนี้ต้องมีเนินนะครับเก๊ก็มีนะแต่ว่าต้องดูให้ดีนะครับดูตำหนิส่วนอื่นด้วยเนี่ยมีเนินแล้วก็ตัวตัดขอบหูเหรียญส่วนใหญ่จะมีบ้างเล็กบ้างน้อยต้องมีนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกเหรียญหนึ่งวันนี้เช่าแต่เหรียญหลักยอดนิยมไม่อยากจะบอก นะครับ เห็นไหมตัวตัดเหมือนกันเปียบเลยเห็นไหมร่องหนึ่งร่องสองนูน เนี่ยนูนนะครับ เห็นไหมดูไม่ยากหรอกเห็นไหมครับร่องเนี่ยมันจะมีร่องมีร่องนะครับเห็นไหมเป๊ะเลยแล้วก็มีนูนนะครับรอยเนินขึ้นมานะครับนี่เห็นไหม มีนูนเห็นไหมร่องเหมือนกันเลยหนึ่งขีดหนึ่งร่องนูน หนึ่งขีดหนึ่งร่องแล้วก็นูนนะครับแกะออกมาแล้วถ้าตัวตัดแบบนี้คุณจ่ายเงินได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหม หูเหรียญแหว่งเหมือนกันเลยเห็นไหมครับมีบ้างแหว่งบ้างนะครับตัวตัดเป๊ะนะครับตำหนิในพิมพ์ก็ต้องเป๊ะนะครับนะ ให้ดูอีกเหรียญหนึ่ง เห็นไหมร่องตาลึกเลย นะครับ นะ สำคัญเหมือนกันหมดนะครับทุกเหรียญนะสวยๆเป็นล้านนะครับแต่แบบนี้ สภาพมาตรฐานแบบนี้ราคาหลักหมื่นนะครับไม่ถึงแสนนะครับเนาะแบบนี้เนาะเพราะว่าสึกเยอะนะครับหลวงพ่อแดงเป็นเหรียญที่ มีประสบการณ์สูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการห้อยของท่านเนี่ยจะเยอะมากคือคนนำเหรียญไปเนี่ย ห้อยเยอะมากนะครับนะเพราะฉะนั้นแน่นอนก็อาจจะต้องมีเหรียญที่สึกๆใช้เยอะมากก็แล้วกันนะครับเนาะเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ